สวัสดีค่ะ ขอเชิญทุกท่านเข้าสู่ช่อง Tarot Speak นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปพยากรณ์ความรักเดือนมกราคม 2562 นะคะ ของชาวราศีมกรค่ะ ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ธันวาถึง 19 มกราคมนะคะ ชาวราศีมกร <laughs> ในเรื่องของความรักนะคะ เปิดเดือนมาเนี่ยด้วยความรู้สึกอึดอัดใจหรือการที่คุณตามหึงตามหวงแฟนมากเกินไปนะคะ หรือว่าการที่คุณรู้สึกไม่เป็นตัวสำคัญ ไม่เป็นคนสำคัญ ไม่มีคุณค่าไม่มีตัวตนในชีวิตเขา คุณรู้สึกว่า คุณไม่อดทนมากพอในความสัมพันธ์ครั้งนี้ค่ะ คุณปล่อยให้ความรัก มันสูญสิ้นไปนะคะ หรือปล่อยให้ความรักมันหลุดมือ คือถ้ามันเป็นหัวตั้งเนี่ย คุณจะเป็นคนที่พยายามทำทุกอย่างเพื่อให้ความรักมันอยู่ แต่พอมันหัวกลับปุ๊บ มันจะเป็นลักษณะของการที่เราจู้จี้จุกจิกขี้หึงขี้หวงตามจิก จนทำให้แฟนรำคาญนะคะ แล้วก็ ทำให้แบบได้แยกย้ายกันไป แต่ในขณะเดียวกันเนี่ย มันเหมือน สถานการณ์ความรักไม่ดี แต่เราก็ยังไปไหนไม่ได้อะค่ะหรือว่าเขาเองก็ไม่ยอมไปนะคะ มันยังเหมือนเราก็ยังอยู่ตรงเนี้ย ไม่เป็นอิสระ ไม่สามารถก้าวข้ามผ่านตรงนี้ไปได้ มีแต่หยุดอยู่ตรงนี้ แล้วก็อยู่ด้วยความที่ใจมันร้อนรนนะคะ ที่ผ่านมาหลายคนก็อาจจะเจอเหตุการณ์ที่ความรักเป็นที่ความรักที่มีอุปสรรคนะคะ อาจจะเป็นเรื่องของคนในครอบครัวเขา คุณพ่อคุณแม่ผู้หลักผู้ใหญ่ เข้ามาเป็นอุปสรรคในความรัก หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของทิฐิของคู่รัก หรือว่าของตัวเราเองนี่แหละ ที่ทำให้ความรักมันแย่ลง ทำให้ความรักมันไปไหนไม่ได้นะคะ หรือไปต่อไม่ได้ ทำให้ความรักมันไม่ดีอ่ะมันจะอยู่ด้วยกันแล้วร้อนใส่กันตลอด มีการที่แบบพูดจาเชือดเฉือนเอาชนะ ฉันต้องได้ ฉันต้องชนะ เธอต้องแพ้ เธอต้องเป็นฝ่ายยอมฉัน มันจะเป็นลักษณะอย่างเงี้ยในความรักของคุณ หรือไม่ก็มีบุคคลที่3เข้ามาจู้จี้ในความสัมพันธ์มากเกินไป แต่ว่าด้วยความรักอะด้วยความที่คุณรักเขา เขารักคุณ ด้วยความรักของคุณสองคนมันทำให้คุณยังอยู่ สถานการณ์ความรักมันเลยค่อนข้างที่อึดอัด แล้วมันก็ทำให้คุณแบบไม่เป็นอิสระไปไหนไม่ได้ หรือหลายๆคนก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่อยากเลิก แต่ก็ยังเลิกไม่ได้นะคะ เนาะ คนที่คุณคบอยู่เขาจะมีความเป็นเด็กพอสมควร เขาให้ความมั่นคงอะไรกับคุณไม่ได้เลย มันมีแต่ความ เพ้อฝัน เพ้อเจ้อ หรือว่าการที่มีแต่คำพูดแต่ไม่มีการลงมือทำอะค่ะ แต่ว่าด้วยความรักอะ มันก็เลยทำให้คุณอยู่ตรงนี้นะคะ ทีเนี้ยคุณได้ไพ่ในอนาคตนะคะ คุณได้ไพ่แบบ 2ใบเนี้ยขึ้นมา เป็นไพ่ความรักที่ดีมากๆเลยอะ มันบ่งบอกว่าคุณอาจสำหรับคนที่มีคู่อยู่แล้วเนี่ย ก็อาจจะเป็นลักษณะของการที่ ปรับความเข้าใจกันนะคะ คุณอาจจะเป็นฝ่ายยอมเขาใจเย็นเขาหรือสถานการณ์มันก็อาจจะดีขึ้นก็ได้ มันก็จะเป็นความรักที่มา เติมเต็มในจิตใจคุณนะคะ สิ่งต่างๆที่มันร้อนระอุมาตั้งแต่ปลายปีที่แล้วมาในเดือนนี้เนี่ย มันก็จะยังอยู่แต่จะยังอยู่ถึงแค่ช่วงถึงวันที่ 10 ถึงวันที่ 15 หลังจากช่วงกลางๆเดือนไปแล้วเนี่ย สถานการณ์มันจะดีขึ้น ดีขึ้นจนคุณรู้สึกว่า เฮ้ย เราคงไปไหนจากกันไม่ได้แล้วแหละ มันจะดีขึ้นจนคุณรู้สึกสบายใจนะคะ เขาก็จะมีการ take action มากขึ้น มีการเข้ามาขอโทษ มีการเข้ามาแบบ ทำตัวดี มาขอโอกาส มาขอการแก้ตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่าความรักมันดี แล้วคุณก็พร้อมที่จะให้อภัยเขานะคะ ทีนี้นี่คือสำหรับคนที่มีคู่หรือคนที่มีปัญหา มันก็คือก่อนหน้านี้มันจะมีเรื่องของความ แต่ว่าความไม่สบายใจความทุกข์ใจอ่ะมันยังอยู่นะ แต่ว่าไพ่ก็บอกมาว่าอยากให้คุณแบบปล่อยวาง แล้วก็ปล่อยให้มันแบบไป ปล่อยผ่าน ปล่อยให้มันไหลๆไปซะ มันก็จะทำให้คุณแบบสบายใจ มากนะคะ ส่วนสำหรับคนโสดที่ผ่านมาก็อาจจะมีอุปสรรคอะไรมาก็เยอะก็จริง ในเดือนนี้จะมีคนเข้ามาหาคุณแล้วนะคะ คนโสดจะได้ The Lover เข้ามา แต่คนที่เข้ามาเนี่ย เขายังไม่มีความจริงจัง เขาอาจจะเข้ามาเพราะเหงาหรือหวังเข้ามาเพราะมีเซ็กเท่านั้นเอง ซึ่งคุณก็ปล่อยเนื้อปล่อยตัวไปกับความสัมพันธ์ครั้งนี้ด้วยอะค่ะ มันยังไม่มีความชัดเจนอะไร หรือว่าคนที่เข้ามาในช่วงต้นปีอะ เขายังเป็นเด็กอยู่ ไม่รู้จักการลงหลักปักฐานหรือความจริงจังอะไรนะคะ ซึ่ง มันจะเป็นลักษณะของการที่เริ่มต้นด้วยเซ็กอะค่ะ แต่ว่า ถ้าคุยกันต่อไปอะไรกันต่อไปเนี่ย มันจะเป็นการลักษณะของการพัฒนาความสัมพันธ์ให้จริงจังมากขึ้นนะคะ เพราะว่าท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้แบบเป็นอัศวินถือไม้ คือมันก็จะมีความมั่นคงมากขึ้น มีการ แอคทีฟไปข้างหน้า มีการพัฒนาในความสัมพันธ์ เราอาจจะเริ่มต้นจากเรื่องเซ็กหรือไม่จริงจังอะไรก็ตามแต่ แต่ว่าในอนาคตอ่ะมันจะมีการจริงจังในความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ทีนี้ก็อยากให้คุณแบบสบายใจได้นะ ว่ามันอาจจะเริ่มต้นไม่ดี แต่ว่าท้ายที่สุดแล้วมันก็จะดี คนที่เข้ามาก็จะเป็นคนธาตุไฟอะค่ะ เป็นชายหนุ่มธาตุไฟนะคะ หรือว่าถ้าเป็นหญิงสาวก็จะเป็นหญิงสาวธาตุน้ำ ชายหนุ่มธาตุไฟจะเป็นคนที่แต่งตัวดี พูดจามีเสน่ห์ดูฉลาด มีการเอาอกเอาใจค่อนข้างเก่ง แล้วก็มีความปราดเปรียว มี passion ในตัวคุณค่อนข้างสูง ถ้าเป็นหญิงสาวก็จะเป็นหญิงสาวที่แบบ อารมณ์ดีมีเหตุผลนิ่มนวลความเป็นแม่บ้านแม่ศรีเรือนนะคะ การดูแลเอาใจใส่การพูดจาเพราะๆเสียงเพราะๆเสียงหวานๆการที่เอาอกเอาใจคุณนะคะมันจะเป็นความรักที่ดีอะทั้งคุณผู้หญิงคุณผู้ชายชาวมกรเลยมันจะเป็นความรักที่ดีมากๆนะคะเพียงแต่ว่าคุณจะมีการปิดใจมากๆในช่วงแรก เพราะว่ามันเริ่มต้นด้วย เรื่องเซ็กแล้วเขาก็ดูไม่จริงจังอะมันเกิดความสัมพันธ์ที่เร็วเกินไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็เลยทำให้คุณไม่มั่นใจในความสัมพันธ์ครั้งนี้นะคะรู้สึกเครียดอยู่เหมือนกันแต่ว่าอยากให้แบบอย่าเพิ่งปิดใจตัวเองเนาะลองเรียนรู้ลองดูไปกันไปก่อนนะคะมันก็อาจจะเป็น จากคนที่เราไม่มั่นใจก็อาจจะเป็นคนที่ทำให้เรามีความสุขก็ได้นะคะ ไพ่สรุปในเรื่องของความรักได้ Page of Cups หัวกลับได้ Knight of Pentacles แล้วก็5ดาบตามมาอีกละนะคะ Page of Cups จะเป็นลักษณะของการที่เรารู้สึกไม่จริงจังไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นี้ค่ะอาจจะเป็นเพราะว่ามันเพิ่งเริ่มต้นก็ได้คุณได้เพจขึ้นมาถึง2ใบ เนาะแล้วหัวกลับขึ้นมาด้วยถึง2ใบมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าคุณรู้สึกไม่มั่นใจไม่มั่นคงในความสัมพันธ์นะคะมีความรู้สึกกลัวอาจจะกลัวว่าเอ๊ะเขาเข้ามาหลอกเราหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะไพ่ก็บอกว่าไม่ต้องกลัวนะคะ สบายใจไปเลย เพราะว่า เหมือนเขาจะเข้ามาแพ้ทางเราอะตอนแรกๆเขาก็อาจจะเข้ามาแบบไม่จริงใจเข้ามาหวังสนุกจริงๆนั่นแหละแต่ว่าหลังจากนี้ไปอะหลังจากที่การพูดจาพูดคุยถูกอกถูกใจถูกคอแล้วเนี่ยมันก็จะมีการแบบพัฒนาความสัมพันธ์เกิดขึ้นนะคะ ใช้เวลาในการดูหน่อยเนาะใช้เวลาในการดูการเรียนรู้การอย่าเพิ่งปิดใจนะคะเพราะว่าเป็นไพ่ใบนี้ขึ้นมามันก็เป็นลักษณะของการที่ใช้ระยะเวลาในการที่เรียนรู้การรู้จักกันนะคะหรือว่าอาจจะเป็นคนธาตุดินก็ได้นะคะเขามาเป็นคนนิ่งๆพูดไม่ค่อยเก่งแต่ว่าการกระทำของเขาอาจจะมั่นคงแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยเขาจะเป็นคนที่นิ่งมากนะ ถ้าเขาไม่มั่นใจอะไรเนี่ยเขาจะ ไม่พูดหรือไม่ให้คำสัญญาอะไรเลยเพราะฉะนั้น มันก็ถ้าเขาไม่ใช่เป็นคนธาตุดินมันก็จะเป็นสถานการณ์ที่แบบว่าเราอาจจะต้องใช้เวลาในการดูใครสักคนนานๆนะคะได้ไพ่5ดาบหัวกลับเข้ามา คืออดีตอะคุณได้หัวตั้งใช่ไหมมีการแบบปิดกั้นความคิดเห็นหรือว่ามีการที่แบบเอาชนะกันด้วยอีโก้หรือมีอุปสรรคผู้ใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเข้ามา พอได้มันเป็นหัวกลับปุ๊บมันก็จะเป็นลักษณะของการที่ว่าปล่อยวางนะคะปล่อยวางทุกอย่างเลยไม่ต้องเก็บมาคิดถ้าคุณจะอยู่กับแฟนคุณที่เขาเป็นคนเหลาะแหละโลเลคุณก็อยู่ต่อไปได้เพียงแต่ว่า คุณก็ต้องเป็นฝ่ายยอมเขาหรืออย่าไปแบบ ทะเลาะกันกับเขาหรือว่าอย่าไป เอาชนะเขาอะค่ะคือเราจะต้องเป็นฝ่ายยอมอะคุณจะรู้สึกเลยว่าทะเลาะกันไปก็ไม่มีประโยชน์งั้นฉันก็อยู่เงียบๆของฉันดีกว่าอย่างเงี้ยมันจะทำให้ความสัมพันธ์อะไปได้นะคะแต่ว่าถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เราแบบอยากเอาชนะเขาอะเมื่อนั้นแหละความรักของเราจะเริ่มแย่ละเพราะว่ามันเป็นการเอาชนะกันด้วยอีโก้ตัวเขาเองก็ยังเป็นเด็กสูงยังไม่มีการที่จะแบบ ยอมอะไรเรามากนักนะคะไพ่ใบนี้ขึ้นมาเป็นไพ่เตือนนะคะหรือไพ่คำแนะนำว่าอยากให้เราแบบเป็นฝ่ายยอมก็ได้ยอมบ้างก็ได้นะคะมันก็จะทำให้ความรักของเราอะไปต่อได้นะคะลดทิฐิลง เนาะในเรื่องของความรักความสัมพันธ์ ไพ่ Angel ได้ Let go of control issue อะค่ะเป็นไพ่ของช่างแม่งนะคะถ้าคุณมีปัญหามีความรักอะไรที่ทำให้คุณรู้สึกอึดอัดหรือว่าเกิดอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วจนทำให้เรารู้สึกไม่สบายใจหรือว่าทำให้เรารู้สึกสูญเสียคุณค่าของตัวเองหรือทำให้เราเป็นคนไม่น่ารักไม่มีเหตุมีผลหรือใครสักคนเข้ามาปั่นหัวเราไพ่บอกว่าช่างแม่งค่ะอะไรจะเกิดก็ถ้ามันเกิดไปแล้วก็ให้มันเกิดไปไม่ต้องเก็บมาใส่ใจนะคะเราใช้ชีวิตของเราไปดีกว่าเนาะเพราะอนาคตอ่ะ มันมีแนวโน้มอะว่าคุณจะได้เจอความรักที่ดีมากๆอยู่นะคะ Let your friend help you นะคะก็หมายถึงว่าปล่อยให้เพื่อนคุณช่วยเนาะคือหลายๆบางครั้งอะปัญหาที่มันเกิดขึ้นเวลาที่คุณไม่สบายใจคุณชอบเก็บไว้คนเดียวเพราะฉะนั้นในเดือนนี้ถ้ามีปัญหาอะไรที่มันเกิดขึ้นแล้วทำให้คุณไม่สบายใจอยากให้คุณลองปรึกษาบุคคลที่3ที่4ที่5หรือคนนอกก็ได้นะคะมันก็จะทำให้คุณได้ ความคิดรู้ว่าได้ ทัศนคติคำแนะนำชีวิตที่ดีอีกอย่างหนึ่งเข้ามานะคะ คุณไม่สามารถตัดสินใจอะไรได้คนเดียวอ่ะคุณต้องมีคนที่3หรือมีเพื่อนอ่ะคอยช่วยคุณคอยรับฟังคุณคอยแนะนำคุณค่ะ Soulmate นี่ไงปูว่าละ เพราะว่าคุณได้ไพ่แบบ The Lover เข้ามาแล้วไพ่1ถ้วยเข้ามา ให้เสียงไปก่อน ค่ะ ได้ไพ่ The Lover เข้ามากับ1ถ้วยเข้ามาเนี่ย เป็นลักษณะของความรักที่ดีมากนะคะ เป็นความรักที่แบบถูกประทานมาให้อ่ะ เขาบังคับมาแล้วอ่ะว่าคุณกับเขาต้องเจอกัน แล้วได้ไพ่ Soulmate มาด้วยเนี่ย มันคือพวกคุณสองคนยังไงต้องเจอกันในเดือนนี้ค่ะ แล้วก็เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ที่ดีจีรังมั่นคง แล้วก็มีความรักและปรารถนาดีๆร่วมกันนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยมันก็เพิ่งเริ่มต้นเนาะ เพราะว่าไพ่ใบนี้มันก็หมายถึงว่าการเริ่มต้น ทีเนี้ย มันจะเป็นไปยังไงต่อเนี่ย เราก็ต้อง ดูการกระทำของเขา ดูการใส่ใจของเขา แล้วก็ดูตัวเราด้วยว่าเรามีความสุขแค่ไหนเวลาที่มีเขาอยู่ นั่นนะคะ คือโซเมทนะคะ สำหรับความรักของชาวราศีมกรในเดือนนี้เนี่ย สำหรับตัวปูแล้วเนี่ย ปูไม่ได้ห่วงอะไรคุณเลย เป็นความรักที่ค่อนข้างดีเลยแหละ ในช่วงกลางเดือนเป็นต้นไปจนถึงปลายเดือน แต่ว่าในช่วงต้นเดือนเนี่ยมันอาจจะมีเรื่องราวที่ทำให้เราอึดอัดใจ ก็ขอให้อดทนแล้วก็ผ่านมันไปได้นะคะ แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันก็จะแบบ เขาเรียกว่าร้ายตอนต้น ต้นร้ายปลายดีอะค่ะ แต่คำว่าต้นร้ายเนี่ยมันก็ไม่ได้ถึงขั้นแบบร้ายทำให้เราอะไรอย่างนี้นะ มันจะเป็นลักษณะของการ อึดอัดใจอย่างเงี้ยมากกว่า เพราะว่าไพ่มันก็ยังไม่ได้ถึงขั้นสูญเสียอะไรมากมายนะคะ มันยังมีไพ่ที่ดีเข้ามาอยู่ในช่วงต้น เพียงแต่ว่ามันจะมีอิทธิพลอื่นๆที่ทำให้เรารู้สึกอึดอัดความรักไม่เป็นไปอย่างที่เราคิดเท่านั้นเองนะคะ ก็สรุปแล้ว ชาวราศีมกรดีค่ะ ขอให้เปิดใจแล้วก็ ยึดความสบายใจความสุขใจของตัวเองเป็นหลักนะคะ แต่ว่าในเดือนนี้ทุกสิ่งทุกอย่างมันก็กำลังจะปลอดโปร่งก็คลี่คลายไปในทางที่ดีแล้วแหละ เนาะขอให้แบบ เชื่อตัวเองค่ะ อะไรที่มันไม่ดีเราก็ปล่อยทิ้งไปก็ถูกต้องแล้วนะคะ ยอมตัดใจปล่อยซะ เนาะแล้วก็ต้อนรับ energy พลังงานบวกเข้ามา ก็ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ